ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพนียดมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ นี่เป็น เพนียดสี่โตวที่จะส่งลูกค้ามื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ เป็นซ่านหักข้างเดียวสองโตวเนาะค่ะ ซ่านหักข้างเดียว สองโตว ซ่านหักปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ถอดบ่ได้ ซ่านหักปรับได้ซื่อๆ อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่ง ตัวตบเป็นไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เอ็นหลังน้อยหนึ่งค่ะรูปทรงเอ็นหลังน้อยหนึ่ง ซ่านหักปรับได้ สองตัวเนาะค่ะ แล้วก็มีเถนกวาดลาน บ่ก็บ่แม่นเชิงเถนกวาดลานเทียเดียวเนาะค่ะเพราะว่าฝั่งหนึ่งมันเป็นซ่านตรงเนาะค่ะ ข้างหนึ่งเป็นซ่านตรงข้างหนึ่งเป็นเถนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามลูกค้าสั่งเนาะค่ะ เอากรง น้อยๆกรงขนาดกลางเนาะค่ะเนาะ ข้างหนึ่งเป็นซ่านตรงข้างหนึ่งเป็นเถนเนาะค่ะ ลูกค้าสั่งมากก็จัดให้เนาะค่ะเนาะเอาทรงเอารุ่นกลางว่าซั่น แล้วก็มี ซ่านตรงอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ซ่านตรงข้างเดียวตัวนี้บ่ทันได้มีเจ้าของเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าคนใดสิอยากได้ด่วนๆเนาะค่ะเนาะก็โทรมา จองเลยเนาะค่ะเดี๋ยวสิส่งให้มื้ออื่นพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เป็นซ่านตรงข้างเดียว สวยงามดีค่ะตัวนี้ ซ่านตรงข้างเดียวท่านมีเจ้าของเด้อค่ะตัวนี้ซ่านตรงข้างเดียวตัวนี้ท่านมีเจ้าของ ค่ะผู้ใดอยากได้ด่วนๆส่งมื้ออื่นนี่ก็ โทรมาเอาเลยเนาะค่ะเนาะผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง สี่ตัวเนาะค่ะ พร้อมส่งแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งลูกค้ามื้ออื่น เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิส่งก็จะ ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้เนาะค่ะเพื่อมี ลูกค้าคนใดสนใจอยากได้นำเนาะค่ะเนาะ ซ่านหักข้างเดียว ตัวตบเป็นไม้ไผ่เนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ตัวตบเป็นเหล็กเนาะค่ะเนาะ เป็นลวดเป็นเหล็ก รูปทรงคือกันล่ะค่ะเอ็นหลังคือกัน แล้วก็มีเถนพิเศษเนาะค่ะเนาะ ข้างหนึ่งเป็นเถนข้างหนึ่งเป็นสั้นตรง ขนาดกลางค่ะรุ่นนี้ พอดีเนาะค่ะเนาะหน่อยๆพอดี นี่ก็สำหรับตัวนี้ก็ ผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเนาะสั้นตรงตัวนี้ พอดีใหม่เหลือสร้างเพิ่นเลยเฮ็ดไว้เนาะค่ะเพื่อมีลูกค้าคนใด สนใจอยากได้ด่วนเนาะค่ะ เลยยายบนก็ถ่ายให้เบิ่งเพื่อมีผู้สนใจอยากได้ด่วนๆเนาะค่ะเนาะ เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะค่ะ ค่ะโทรมาก่อนก็สิได้ส่งพร้อมกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว